เวลาพูดอย่าสั่นได้ไหมครับผมพยายามพูดให้ดีนะครับผมอันนี้
ก็ มันตื่นเต้นครับเวลาลูกค้ามาเราตื่นเต้นครับผม
ตื่นโอ้ตื่นเต้นลูกพี่มาหรือลูกค้ามา
ตื่นเต้นทั้งสองครับผม <laughs> มาดูกันต่อครับผมชุด 18,500 บาทครับผมชุดนี้เราส่งฟรีให้ชุดนี้เป็น power mix ให้กำลังขับอยู่ที่ 300 วัตต์มีช่องเสียบไมค์4ช่องครับผมแล้วก็ยังมี Effect Echo ในตัวครับผมตอนนี้สามารถปรับเสียงได้ถึง 16 เสียงครับเราสามารถเลือกได้ตามใจชอบมีบลูทูธช่องเสียบ USB สายลำโพงนะครับเราก็แถมมาให้ในชุดนะครับ5 เมตรครับถัดมานะครับก็จะเป็นตู้ลำโพงเสียงกลางครับตอนนี้เป็นกลางคอลัมน์ดอก 6.5 นิ้ว 3 ดอกครับแล้วก็แหลมตัวเล็กอีก 1 ตัวเราให้ไปในชุดทั้ง 2 ใบครับผมงานไม้ก็จะเป็นไม้อัดแท้ทนแดดทนฝนอีกเหมือนกันครับผมถัดมาก็จะเป็น เบส Turbo 15 นิ้วครับดอกก็เป็นดอกโครงปั้มนะครับผมตะแกรงก็จะเป็นตะแกรงฉีกงานไม้ก็จะเป็นไม้อัดแท้พ่นสีระเบิดให้ไปทนแดดทนฝนอีกเหมือนกันครับผมยังมีอีกหนึ่งอย่างครับผมก็จะเป็นไมค์ลอยครับผมตัวนี้ RM888 ครับให้สัญญาณไมค์ได้ไกลถึง 50 เมตรเลยครับตัวนี้ครับก็จะเป็นไมค์ลอยไปให้อีก 1 คู่ครับผมทั้งหมดนี้นะครับก็จะอยู่ในราคาเพียงแค่ 18,500 บาทครับชุดนี้เราส่งฟรีให้อีกถึงหน้าบ้านครับผม
ถึงสิเป็นคนบาปแต่ก็มีหัวใจถึงจะเป็นคนบาปแต่ก็รักพี่นะจ๊ะ ก็สร้างมาแล้วให้แซวก็บ่สนดอกฉันนี่ขอบอกคนบาปก็มีหัวใจบ่ได้แย่งของเขาแค่ชั่วคราวบาปได้จังได้ แค่เห็นหน้าหัวใจก็พอมีแหงบ่ได้แสดงเฮ็ดให้เป็นน้อยบ่ว่าคันแม่นนายกล้าปะเมียมาเปียกับน้องอย่าปล่อยให้เหงานั่งเศร้าน้ำตาไหลนองไอ้ได้เจ้าของ
ลูกค้าทางไกลนะครับไม่ต้องห่วงเลยครับผมเพราะว่าชุดนี้เราส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมในราคาเพียงแค่ 18,500 บาทครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถมาสั่งซื้อได้ในที่เพจบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัดหรือว่ามาที่หน้าร้านมาฟังเสียงจริงก่อนดูตู้จริงก่อนก่อนตัดสินใจซื้อครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ